บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับนะครับบางทีบางคนสงสัยนะครับตรงนี้นะฮะคือ Switching 12 โวลต์เนี่ยแล้วเวลาต่อเข้าระบบโซล่าเซลล์เวลาจะเอามาเลี้ยงไฟ พัดลม 12 โวลต์แล้วก็ timer solenoid valve 12 โวลต์เนี่ยเราต่อยังไงเบื้องต้นนะครับ Switching ตรงนี้เป็น Switching 220 โวลต์นะแต่แปลงไฟเป็น 12 โวลต์ DC นะครับ ไฟ DC 80 โวลต์ขึ้นไปเขาก็แปลงเป็น DC 12 โวลต์ให้นะอันนี้เคสจะเอาไปใช้ DIY เอาไม่ fix นะฮะอยู่ที่เราจะเอาไปใช้อะไรนะครับผมเอามาใช้กับ 4 แผงนะครับอนุกรมกันมานะครับเอามาใช้กับ 4 แผงได้ตัวนี้ 3 แผงขึ้นอนุกรมแผง 300ถึง400 วัตต์เนี่ย3แผงขึ้นไปนะครับตัวนี้ 4 แผงได้อยู่แล้วนะครับวิธีการต่อนะครับสายแผงนะครับบวกลบมาตรงนี้ surge แล้วพ่วงจาก surge มาเบรกเกอร์ต่างๆตัวนี้ปั๊มหอยโข่งตัวนี้ปั๊ม submerse อันนี้ด้านบนนะพ่วงมาปกติ ผมเอา switching มาต่อด้านล่างครับเห็นสายเล็กๆไหม VSF เบอร์ 1ครับตรงนี้ นะครับบวกลบต่อตรงนี้ต่อขาออกไปใช้นะครับวิ่งมาตามนี้ มาเข้าจุดนี้ครับจุดนี้จะเป็นปกติให้ไฟ LN นะแต่เราเอาไฟ DC นะครับตัวนี้ประมาณ160 โวลต์มานะครับออกไปใช้แถวนี้นะครับเท่านั้นเองเอาออกไปเลี้ยงพัดลม 12 โวลต์นะครับแล้วก็เลี้ยงตัวช่องต่อ solenoid นะครับเป็น timer ตรงนี้นะครับ solenoid 12 โวลต์เนี่ยครับ เนี่ยอันนี้ระบบน้ำนะเนี่ยเอาไปดัดแปลงใช้เอานะครับใครที่นะครับ ตัวนี้มันมี adjust โวลต์ได้ก็คือปรับโวลต์ตรงนี้นะครับตัวสีเหลืองนะครับบางทีตอนที่เราได้ของมาเราเช็คอ่ะโวลต์มันแปลงได้ 11.7 11.8 โวลต์เราหมุนซ้ายแรงดันจะเพิ่มขึ้นนะคือให้เอาสัก 12.5 โวลต์ปรับเอานะครับตรงนี้มันก็จะได้ตามนั้นเพื่อเอาไปเลี้ยงระบบ 12 โวลต์นะครับโอเคนะครับผมนะครับตัวนี้มีใต้คลิปมีลิงก์อยู่รายละเอียดใต้คลิปมีนะครับอุปกรณ์นี้ลองเข้าไปดูนะครับราคาอะไรต่างๆสั่งซื้อได้อยู่นะฮะอันนี้ผมใช้อยู่นะครับใช้ดีอยู่ครับตัวนี้ใช้มา สักพักแล้วนะครับเป็นเกือบ2 ปีแล้วบางงานนะครับ Switching นะครับ 12 โวลต์ DC ตัวนี้ขนาด120 วัตต์ประมาณ 10 แอมป์พอไม่ต้องดึงมาใช้เยอะ เคสนี้ก็คือดึงต้องการให้ เลี้ยงพัดลม 12 โวลต์ระบายอากาศช่วงกลางวันนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งใน control ปั๊มไม่ต้องไปพ่วงอะไรของมันมาเราเอา แบ่งมาใช้จากด้านนอกเลยนะครับโอเคครับผมเอาไป ดัดแปลงใช้เอานะครับกลางวันใช้พัดลม 12 โวลต์ได้นะพัดลม 12 โวลต์พัดไปเปิด เถียงไร่เถียงนานะครับถ้าใครที่ใช้ปั๊ม submerse 3 แผงอยู่แล้วนะฮะ3 แผง 4 แผงต่ออนุกรมกันอยู่เอา switching นะครับไปต่อพ่วงและแปลงเป็น 12 โวลต์นะครับเอาไปใช้พัดลม 12 โวลต์เปิดคลายร้อนได้นะครับเอาไป ใส่ USB ชาร์จ มือถือในรถยนต์ก็แปลงชาร์จมือถือได้เลยนะครับโอเคครับผมนะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับผม